อ๋อโอเคครับกล่าวสวัสดีครับคุณผู้ชมที่เราจากที่เราดองคลิป อี พี เท่าไหร่นะ อี พี ที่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 ห้าปะอ่ะ อี พี ห้าเราดองคลิปกันไปก็แค่สามอาทิตย์เองก่อนจะลงคลิป อี พี นี้เราจะมาทำกันต่อมาทำอะไร มาทำอะไรก็ไม่รู้แต่ที่รู้คือมันมีอัปเดตเกี่ยวกับเกมนี้เยอะมากๆแต่ที่เรารู้คือ อันนี้มาจากไหน ใช่อันนี้มาจากไหนจำได้จำได้ว่า อี พี นั้นมันยังไม่มีอุ้ยของขวัญวันคริสต์มาสปะอันเนี้ยตุ๊กพวกตุ๊กตาใช่ปะใช่อ่ะอ้าฮ่าตุ๊กตาจะดุจังเลยอ้าฮ่าฮ่าไปยิงยิงเล่นยิงเด็กโอเคหน่อยสิอันนี้เป็นรีอ๋ออ๋อไม่ใช่อันนี้รีไซเคิลไม่ใช่เหรอไม่ใช่ research รีไซเคิลเยี่ยมมากอันนี้เป็นชิ้นใหญ่มากเราต้องเอาแบบขุดเอาออกก่อนยกไปวะเฮ้ยยกไหวยกไหวยกไหวแต่ตอนนี้ออกซิเจนจะหมดหลังจาก อี พี ที่แล้วที่เราทำแบบไอ้ที่เก็บประจุไฟฟ้าแล้วก็ไอ้นี้เราได้ของแถมมาเป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าแล้วได้ของแถมมาให้ทุกคนถือว่าสุดยอดมากแล้วก็ไอ้ตรงนั้นเราก็ที่เราได้มา อี พี เท่าไหร่ก็ไม่รู้จำว่าได้แล้วเพราะว่านานที่อัดคลิปทีนะคะไม่ดีใส่ไม่ดีเลยบิดน้องอย่างเงี้ยโอ๊ยอันนี้เราก็ไม่รู้เอามาทำอะไรเหมือนกันถ้าใครรู้ก็รบกวนบอกหน่อยโอเคตรงนี้เหมือนว่าจะมีแผงอะไรก็ไม่รู้ตรงนี้ด้วยก็ช่างมันจะไม่บอกเลย อี พี นี้ทำอะไรเอานี่เอาเนี่ยข้าวโพดมานี่ยังเลยสิยังยังยังเรียกแร่ข้าวโพดไม่พอยังเรียกแร่แร่ข้าวโพดยังแบบยังไม่จบนะยังไม่จบนะทำไมไม่จบอะไรอ่ะอ๋อจบแร่ข้าวโพดครับแร่ข้าวโพดครับนั่นนะเดี๋ยวขอเก็บนี่ก่อนชึบโอเคสวยงามสวยแต่นะมันมันเกมนี้มีอัปเดตแล้วผมซื้อแพ็กเกจอัปเดตอ่าผมผมเอาแพ็กเกจอัปเดตมาละผมไปจับจองซื้อขายมาละน่าจะมีนะแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันจะอัปเดตอะไรบ้างแต่ว่าผมก็ยังลังเลว่าไอ้นอกโลกมันจะเปลี่ยนหรือเปล่าเพราะว่าผมเล่นในโหมดไอ้โหมดแบบอมตะหรือโหมดพระเจ้ามันก็แบบเปลี่ยนนะนี้เอ็นไมเอ้ยอันนี้อันนี้ของอันตรายห้ามกด F เล่นนะห้ามห้ามห้ามกด F ถ้ากด F มันจะเออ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 อย่าเลยอันนี้ออกไปไกลๆโอเคสวย อี พี นี้เราจะมาจัดจัดจัดก่อนจัดก่อนเราเรามาจัดเรียงกันก่อนไหมเดี๋ยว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 นะโอเคเรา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 มาจัดนะดูนะดูนะทุกทุกทุกคนรู้จักพี่แท็กใช่ไหมพี่แท็กก็ทำอย่างนี้นะนะพี่พี่แท็กเขาจะดีดนิ้วใช่ไหมเราเรามาเรามาทำตามเขากันดูนะดูนะของทุกอย่างมันจะเรียงแบบสวยงามพระรามยี่สิบเอ็ดเลยนะหนึ่งสองสามได้ได้เจ้าอุ๊บหนึ่งสองสามอือไม่ดังอือ
A few moments later.
มาโอเคก็กลับไปอีกครั้งหนึ่งแล้วเนาะโอเคนี่ก็มันก็มันก็ระเบียบอยู่แหละเออเออเออก็ก็ระเบียบเอออ๋อไม่ใช่ออกทำไมมันมันมันก็ระเบียบ แหละมั้ง อันนี้ใส่ได้ปะ เฮ้ย เหมือนถ้าใส่อันนี้มันน่าจะเรียบร้อยกว่า โอเค เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวแก้ไขก่อน เอาแร่ข้าวโพดมา สองอันแร่ข้าวโพดอีกแล้ว <laughs> แร่ข้าวโพด เอ่อ มันอยู่ในนี้ โต๊ะ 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 นี่เจอละ ครับเลย เอ้า จริงๆใช้แค่อันเดียวก็พอแล้วนี่ อันนี้เก็บเลย เอ๊ะ อันนี้เอาเก็บเลย อันนี้ส่วนของก็วางแบบนี้ สเปซสปายอย่างนี้แบบชั่วคราว เท่ากับถาวร เอ้ยไม่ใช่ ชั่วคราว ชั่วคราว โอเค ปัก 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 แล้วก็หมุน เฮ้ย ไม่ต้องหมุนเลย โอเค สวยงาม ใส่ เอ๊ะ ทำไมเราต้องเอานี้มาใส่อย่างนี้ด้วย เอาไม่เป็นไร โอเค ก็สวยงาม ยกเว้นตรงนี้ ส่วนตรงนี้ผมก็ทำเป็นแบบให้มันมีท่อต่อ เพราะว่าออกซิเจนมันไม่มีต่อ โอเค ฐานแล้วก็รับรองในอนาคตว่าใหญ่ ใหญ่ ใหญ่แน่นอน ใหญ่ตรงไหน นั่นแหละ โอเค สวยงาม วันนี้ภารกิจของเราก็จะมาทำ ทำ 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 ทำที่ขุด ที่ขุดระดับสองไหม เอ้ย ภารกิจของเราวันนี้ก็คือไปปลดล็อกแกนกลางว่าเราต้องใช้แร่อะไรในการปลดล็อกแกนกลางนั่นเอง ไป let's go วันนี้ไปกันต่อ เอ๊ะ เดี๋ยวเราต้องเอาอะไรบ้าง เอาคัตเตอร์ คัตเตอร์ คัตเตอร์ เอาคัตเตอร์ไปทำไม ไม่ใช่ โอเค สายออกซิเจน ไอ้สายน้ำเกลือ อันที่หนึ่ง สายน้ำเกลืออันที่สอง และสายน้ำเกลืออันที่สาม อันนี้น่าจะขุดไปได้อยู่ที่ขุดระดับหนึ่ง โอเค สวย ไปลงกัน เสร็จแล้วก็มีไฟสำรองกันแล้ว ไป ภาพเร็วไป let's go เออ ผมเพิ่งนึกออก อี พี ที่แล้วผมจำได้ละ แต่มันขุดต่อไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ อี พี เรามาหานี้กันก่อน ไอเล เลอะไรนะ เล เล เอ้ย เอ้ย เดี๋ยวเลย เลย เลย โอ้โห เลยจนได้เรื่อง โอเค ไอที่ขุดระดับสองมันน่าจะยากอยู่นะ ผมว่าน่าจะยากเลยแหละ ไม่ ไม่อยู่นะ ผมว่าน่าจะยากเลยแหละ ไปเราลงไปกันต่อไป คงน่าจะไม่มีอะไรหรอกมั้ง ไป ภาพ ภาพ ภาพเร็วอีกรอบนึงมาโอเคมา ถึงแล้ว ถึงแล้ว เฮ้ย มันยังขุดได้ต่อนี่ เฮ้ย สวย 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 ยังขุดได้ ยังขุดได้ เรียกผมก็นึกว่ามันขุดไม่ได้เลย เฮ้ย ไปต่อได้ ไปต่อได้ แต่ขุดช้า เอ้ยนะ ทำไมมันขุดหรอ อ๋อ ผมเอาอุปกรณ์สร้างอันนี้ลืมมาออก โอเค ค่อยๆขุดไปค่อยๆขุดไปโอเคโอเคขุดได้ขุดได้ โอเคสวยงามสวยงามถึงระดับไหนละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันไม่ขึ้นโอเคแปลว่าใกล้ถึงแล้วล่ะ ถ้าพ้นพ้นจากชั้นนี้ไปได้น่าจะถึงแกนกลางแล้วล่ะ เฮ้ยนึกว่า อี พี นี้ต้องต้องมาหาอะไรอีกแล้ว ขุดได้ขุดได้ขุดได้ไปต่อได้ไปต่อได้เฮ้ยนี่เจอแล้วเจอแล้วช่องโหว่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 นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วนี่ทางลงทางลงโอ้ยทางนี้ลงได้ทางนี้ลงได้ นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ ไป go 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 ชึบเฮ้ยเฮ้ยเจอแร่พิเศษ เฮ้ยเฮ้ยแปลว่าถึงแล้วถึงแล้ว เลนเลนละ ชั้นล่างถึงแล้วไม่ใช่เลนล่าง ชั้นล่างถึงแล้วชั้นล่างถึงแล้ว โอเคค่อยๆลงค่อยๆลงโอ้ อี พี นี้เร็วเหมือนกันนะเนี่ยคลิป โอเคแค่จัดจัดเรียงๆเดี๋ยวไม่ไม่ไม่เมื่อกี้มีพืชอันตรายมากๆอยู่หนึ่งคนเออจะตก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  โอ้โอ โอ้โอ โอ้โอของหมด นี่ขโมยจากตรงนี้ดีกว่าเอามาให้หมดเอามาให้หมดนี่ นี่โหไม่ขุดไม่เข้าเลย อันนี้อันนี้ แถวๆนี้อันตรายนั้นได้ยินเสียงพืชที่ สามารถตอบโต้ได้ด้วย โอ้แร่อะไรวะเนี่ยน่าจะเอาไปแลกของได้อันนี้เท่าที่จำได้นะ โอเคสวยงามพระรามยี่สิบเอ็ด เอ๊ะมีพระรามเก้าพระรามยี่สิบเอ็ดโอเคช่างมัน เอาไปสิไปสิลูกเอออ่ะอืมอืมอืมลูกอย่าอย่าอย่ามาสิลูก โอเคสวยงามพระรามเอ้ยพระราม พี่ครับมีนอกจากพระรามเก้ามีพระรามอื่นไหมครับเดี๋ยวมีคนถามจริงๆอ่ะอ๋อไม่มีครับ <laughs> โอ้จะบ้าโอเคมาต่อไปกันต่อโอ้ ค่อยๆลงทีละชั้นทีละชั้นอย่างละนิดอย่างละน้อยนะคะ โอเคสวยงามสวยงาม สวยงามสวยงามฟุบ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  เฮ้ยเราขุดต่อไปลงไปใช่ไหม ต้องขุดต่อใช่ไหม เพราะเพราะยังไม่เจอแท่นอันนี้เลยอ่ะมันจะเป็นแท่น ที่ต้องเชื่อมต่อไปแกนกลางอ่ะแต่ผมไม่รู้อยู่แถวๆนี้หรือเปล่า อยู่แถวนี้ปะ ลองหาหาดูเอ้ยอะไรเสียงแสง ตรงนั้นปะ เสียงสีม่วงๆลองเดินไปดูดีกว่าสักนิดนึงไม่เป็นไรหรอกว่าแต่ว่าน้ำไอแรงน้ำถ่วงมันเบามากเลย อันนี้บังอยู่ปะ ใช่ไหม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 สีม่วงม่วง อ๋อม่วงสีม่วงคือแร่ปะเนี่ย เฮ้อน่าจะใช่แร่แหละ แถวๆนี้แหละมันต้องอยู่ในแถวนี้แหละมันไม่ไกลหรอก ไม่มีจริงด้วยเว้ย เออไปกลับ ไปขุดต่อขุดลงล่างต่อเพื่ออาจจะแบบอาจจะใกล้จะถึงแต่เราแบบเรารีบเกินอะไรประมาณนี้อ่ะ ชึบ โอเค ไม่มีจริงด้วยอ่ะ โอเคโอเคสวยสวยสวย โอเคเรียบร้อยไปลงไปข้างล่าง โอ้โหแล้วคือขุดแบบ อืออือเออโอเคขออภัยค่ะมีคนโทรมาขอขอเครื่องเครื่องเครื่องผมเองครับแป๊บนึงครับแป๊บเครื่องเครื่องผมเครื่องผมเองเครื่องผมเองเครื่องผมเอง เครื่องเครื่องผมเองเครื่องผมเอง โทษทีครับโทษทีโอเคมาเลย เดี๋ยวนะผมผมเดี๋ยวผมมาแป๊บหนึ่งไปรับสายสักครู่นะฮะ
A few moments later.
โอเคมาทุกคนมาละเออไปคุยโทรศัพท์มาแป๊บหนึ่งมาโอเคมามามาต่อมาต่อมาต่อโอเคโอ้โหโอ้โหโอ้โหมาเราลงไปข้างล่างกันก่อนระดับแรกเราก็ขุดรอขุดมานิดนึง อันนี้นิดหรอกค่ะ ไปเราไปลง ตรงไหนดีอะตรงไหนมันตรงไหนมันมีแบบเฮ้ยแถวนี้แถวนี้ ตรงนี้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 มีขอบตรงนี้มีขอบ โอเคตรงนี้มีขอบ ขอบอะไร ไปค่อยๆไปนะค่อยๆไป คุณทำไมแกนแกนโลกทำไมใต้โลกแกนโลกแกนกลางโลกทำไมในเกมนี้โหย สับสนมากโอ้จะตกจะตกไปจะจะตุยไหมเนี่ยน่าจะไม่ตุยหรอกมั้ง โอเคไป go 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 มันก็มันก็จะงงนิดนึงนะ ไม่นิดอ่ะงงเลยอ่ะมันไม่นิดก็ได้อ่ะงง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 อยู่นะเนี่ยไป go แล้วก็ไปค่อยๆไป ชึบ อันนี้เป็นสายออกซิเจนโอเคสวยงามชึบ โอเคแล้วขุดตรงให้เพดานมันสูงๆหน่อย โอเคเรียบร้อยโอเคสวย โอเคแล้วเราก็เอาตรงนี้เออตรงตรงนี้ลงไป นั่นแหละนั่นแหละเออสวยงามพระรามยี่สิบเอ็ด โอเค เรียบร้อยเสร็จสิ้นภารกิจโอ้โหห่างเป็นเมตรนี้เลยเหรอที่แรกนึกว่าห่างนิดเดียว ตอนขึ้นเราจะขึ้นยังไงวะ เออลืมลืมคิดตอนขึ้นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นใช่ไหมแล้วเราขึ้นเป็นขั้นบันไดอย่างนี้ ชึบ แล้วก็ค่อยๆขึ้นเป็นขั้นบันไดอย่างนี้ ชึบ ชึบ ใช่ปะขึ้นนี้ปะชึบ ถูกไปเนี่ยชึบโอเคหนึ่ง สอง ขุดตรงนี้นิดนึงโอเคอ่าขึ้นอย่างนี้นะเออได้วิธีขึ้นใหม่แล้วโอเค ว้าว มันคือแบบสับสนมากครับแกนโลก แกนโลกใช่มันจะมีทุกดาวเลยแกนโลกอย่างเงี้ย ไป let's go ไปกันต่อ โอเคเดี๋ยวนะอ๋อโอเคเรียบร้อยไป go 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 ไป go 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 ไปก็ อืมหลุดอีกแล้วไป โอเคสวยงามสวยงามสวยงาม ชึบแล้วก็ชึบ อืมลอยอีก ลอยไปไหนพี่พี่พี่ลอยไปไหนพี่ ชึบ โอเคเออเออเอออ่ะอ่ะฮะ อ๋อโอเคถึงแล้ว โอ้โอ้พี่พี่พี่มัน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 ลอยไปเลยอะโอเคไป go ต้องใช้อะไรอะอันนี้มันใช้ไม่อ๋อข้างบนผิดด้าน ผิดผิดด้านผิดด้านอีกอีกอีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่ง ตรงนี้ตรงนี้แวบอ่ะตรงนี้ตรงนี้ต้องใช้อะไรแร่อะไรวะเนี่ย แร่อะไรวะ เออแร่แร่อะไร เออใช่แร่อะไร แร่คอส นี่ไงแร่คอส แร่คอสใช้สองอัน แร่คอสเราจะไปหาจากไหน ไปเราไปหาแร่คอสกันดีกว่า แร่คอสจะเป็นลักษณะนี้ อันนี้ อันนี้ อันนี้แร่คอสอันนี้ นี่ไป อันนี้ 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 ลักษณะมันคล้ายๆกัน ไป เราไปหาคอสกันดีกว่า คอส ไม่ใช่คอสเรียนะ เป็นคอส ไป ภาพเร็วไป go อ่ะ โอเค ตอนนี้ก็ถึงแล้วบล็อกคอส เอ้ยบล็อกคอส แร่คอส แร่บล็อกคอส ไม่ใช่ไหมไม่ครับ โอเค เราต้องการสองอันพอ โอเค สวย ไป go ลงล่างอีก โหแล้วลงล่างอย่างไกล ระหว่างนี้มาคุยกันดีกว่า เกมนี้ถ้ามีใครแบบเล่นเป็นคือก็สุดยอด แล้วอ้อผมลืมบอกว่าเออตกแบบจะตก ผมลืมบอกไปว่าเกมเนี้ยมีอัปเดต แต่ผมไม่รู้ว่าเซิร์ฟไอเซิร์ฟผมอาจจะอัปเดตหรือเปล่า ผมก็ไปอัปเดตมาละ อัปเดตแล้วก็แพ็กเกจอัปเดตผมก็ไปจับจ่ายใช้สอยมาเรียบร้อยละ จะเป็นอัปเดตเกี่ยวกับแบบเทคโนโลยีแบบดวงดาวอะแต่ไม่รู้ว่าโลกโลกที่เล่นอยู่ปัจจุบันอะมันจะอัปเดตไหม ถ้าไม่อัปเดตผมอาจจะเริ่มซีรีส์ใหม่ ก็คือซีรีส์นี่อันนั้นแหละ คืออาจจะเปิดปุ๊บปุ๊บเปิดแค่ตรงเนี้ย แล้วก็แบบอันเนี้ยประมาณเนี้ยไม่รู้ไม่รู้ว่ามันอัปเดตหรือเปล่านะนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ไม่ทราบว่าอัพหรือไม่ เดี๋ยวขอค่อยๆลงก่อน อันนี้ก็ค่อยๆลงทีละชั้นทีละชั้นมันก็จะลึกๆเรื่อยๆ ก็จะประมาณเนี้ย โอเค ไปกันต่อ โอ้วิวแล้วคือแบบกระโดดไกลมากเลยนะ เราเราเดินเหรอ อ้อเดินมาขุดหลุมตรงนี้ เออชน เออชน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 เออชนอีกแล้ว เออชนชน อันนี้หลายชนละหลายชนละ ก็ค่อยค่อยลงค่อยๆลง โอเค จะถึงแล้วเนี่ยเนี่ยแปลว่าถึงแล้วใกล้ใกล้ละ เออติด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 ถึงแล้วล่ะตอนเนี้ย ถึงละข้างล่าง เพราะเราจำได้ว่าข้างล่างมันจะมีไอ้ที่ลอยแล้วเราจะลอยอย่างเงี้ย ไป แล้วเราก็ปลดปลดล็อกแกนแกนแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็ แล้วก็อันนี้ได้เลย เราภารกิจวันนี้เราก็เสร็จไปที่เรียบร้อย คือปลดล็อกแกนกลางนั่นเอง ชึบจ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 ึบยืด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 เกือบตกตาย เกือบตกเอือจนเอือชน หัวไม่แตกก่อน หัวไม่แตกนี่นะเกมนี้ไม่มีระบบหัว ไม่มีระบบแบบกบเก็บกระดูกกบเก็บกบเก็บกบเก็บนะ ถ้าบีน่าจะแบบ หัวน่าจะแตกหลายรอบนะ <laughs> น่าจะแตกแบบสิบกว่ารอบเลย ไป โอเค ส่วนนี้เราก็ต้องกระโดดฮึบ ไปไหน เฮ้ย ไปไหน ไปไหน ไปอีกฝั่งหนึ่ง เราเอาคอสไปวางตรงแท่น แท่นนี้ แล้วเราก็จะได้ที่เสียบข้างล่างมา แล้ว แล้วมันต้องไปเสียบที่ดวงดาวอีกที่หนึ่งด้วย ที่ที่ผมจำได้ นี่ไง ได้ละ นี่ นี่ไง ใช่จริงด้วย นี่ไง เราเก็บมาอันหนึ่ง เก็บมาเนี่ย เก็บ เก็บมา เก็บ เก็บ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ผม ผมเพิ่งรู้ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เอ้ย ผมเพิ่งเห็น ในนี้มันหยุดเวลา เวลามัน มันอยู่นิ่งอ่ะ เฮ้ย ทุกคน เวลามันอยู่นิ่งจริง อันนี้ผมไม่ได้ เฮ้ย เวลาในนี้มันอยู่นิ่งอ่ะ ผมเพิ่งรู้ เดี๋ยวนะ เราลองให้มันแบบอยู่กลางอากาศสักอัน ไม่ใช่ อันนี้ ให้มันอยู่กลางอากาศสักอันหนึ่ง ดูซิว่าจะอยู่กลางอากาศได้หรือเปล่า ไป ไปไหนแล้วอ่ะ อ๋อ มาอยู่ ทำไม ทำไมตรงนั้นมันนิ่ง ทำไมตรงนี้ไม่นิ่งแล้วอ่ะ มันนิ่งหรือมันลอย ผมว่ามันลอย มันไม่ได้นิ่งหรอก มันแค่ลอย เรียบร้อยแล้วปลดล็อกได้ละ โอเค แล้วเราก็ได้นี้มา เราก็ขึ้นไปเลย วู้ฮู้ teleport warp เฮ้ย teleport warp สำเร็จแล้ว แล้วฉันจะโผล่มาที่ไหนเอ่ย ก็โผล่มาที่นี่นั่นเอง โอเค เราก็กลับบ้านยังไงเอ่ย กลับไปทางนู้น ไปกลับกันดีกว่า let's go let's go เอ๊ะ เพิ่งนึก เพิ่งนึกได้ ว่าออกซิเจนมันมีไม่พอ นี่หว่า แล้วจะกลับทันไหม ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อย ค่อยกลับมากู้ศพ อันนี้ผมสงสัยมากนี่คืออะไร ไอ้ที่มันเป็นกล่องๆเนี่ย มัน มันเพิ่งอัปเดตมา เพราะผม เพราะว่าผมเพิ่งเห็น ไปเราไปขึ้นจรวดกัน แต่ตอนนี้ออกซิเจนผมหมดแน่เลย น่าจะไม่ น่าจะไปไม่ถึงบ้านก่อน เดี๋ยวค่อยไปเอารถมาแล้วมารับศพตัวเอง โห โห ทรมานมาก เหมือนว่าตัวเองน่าจะขี้ ขี้เกียจขึ้นจากบนโลกแล้วขึ้นมา ค่อยๆ โอ้ ก็จะขึ้นได้แต่ละที่ที่ ผมว่า ผมว่าน่าจะใช่แหละ ผมว่าน่าจะไม่ใช่ ไม่น่าจะใช่อ่ะ ผมว่าน่าจะใกล้จะถึงบ้านแล้ว ออกซิเจนก็จะหมดพอดีอ่ะ หรือว่ามันพอดี หรือว่ามันถึงพอดีเหรอ มันจะถึงแล้ว อีกนิดเดียวอย่าพึ่ง อดทนไว้ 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 โอ้ย จรวดช่วยชีวิต โอ้ย จรวดช่วยชีวิต โอ้ โอ้ ก็จรวดช่วยชีวิต ขอบคุณมาก จุ๊บมา จุ๊บจุ๊บ พอ จรวดช่วยชีวิต โอ้ย นี่จรวดระดับอะไรวะ อันนี้จรวดระดับสองนี่หว่า ใช่ปะ เอ้ย เอ้ย จรวดระดับหนึ่งนี่หว่า ไป เราลองไปปลดไหม ลองไปข้างบนไหม เออ ไปได้เลย นึกว่าจรวดระดับสอง โอเค ก็เราก็ไปปลดตรงดาวอื่น ตรงที่มันจะมีตรง ตรงแกนกลางอะตรงเนี้ย แต่เอ้ย มันยังไม่อัปเดตจริง ไอเซิร์ฟเวอร์มันไม่อัปเดตจริงด้วยอะของผมอะต้องเริ่มสักราชจริงแล้วล่ะ ผมว่าน่าจะใช่ เพราะว่าอันนี้มันยังอยู่เลยอะหรือว่าไม่ใช่ หรือว่ามันแยกกัน เอ้ยผมก็งงอยู่นะ เอ่อ เราก็ลงตรง ตรงนี้แหละ ลง ลง ลงสิลูก โอเค สวยงาม แล้วดวงอาทิตย์ก็อยู่ข้างล่าง ชึบ ปัง ถึงแล้ว โอเค แล้วก็มาปลดล็อกดาวอัน อันแรกกัน เอ๊ะ อันนี้คืออะไร เอ้ย อันนี้เป็นที่ที่วาร์ปแน่เลย แล้วก็อันแรกก็มาใส่ตรง ตรงไหนปะ เอ๊ะ ผมว่าเวลามันน่าจะหยุดนิ่งจริงแหละ ตรงนี้ปะ มีอะไรเกิดขึ้นไหมอะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย หรือว่าตรงนี้ รู้ รู้ว่าตามลักษณะสัญลักษณ์ปะ สัญลักษณ์ใบพัดใช่ไหม อันแรกปะ เพราะว่าเป็นดาวแรก โอเค อันแรกจริงด้วย แล้วฉันไม่อาศัยอันสุดท้าย ใช่ปะ โอเค ไหนดูซิอันนี้ปลดล็อกได้ไหม โอ้ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ เออ โอเค ก็ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ก็ลาปิดคลิปด้วยรูปถ่ายตรงนี้ อืม ถ่าย ถ่ายรูป ถ่ายรูป หนึ่ง สอง สาม หันมาสิลูก หันมา หันมา ลูกหันมา ลูกหันมา เอ้ย หันมาตรงนี้ หันมาหาพ่อลูก ปิดศักราช ไม่ใช่ปิดศักราช ปิด ซี ไม่ใช่ปิดซีรีส์ นั้นจบ จบคลิป ไม่ใช่ปิดซีรีส์ ปิดซีรีส์ โอ้โห ตกใจหมดเลย มา คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อพลาดคลิปใหม่ๆนะฮะ บ๊ายบุย นะฮะ ก่อนที่ไปบุยบุยนะฮะ เรามาถ่ายรูปตรงนี้กันดีกว่า เพื่อมาทำเป็นปกคลิป ตรงนี้ตรงกลางแล้วกัน ตรงกลางน่าจะสวย <laughs> ไม่รู้ว่า แต่ที่รู้คือเราปลดล็อกอันนี้ได้ละหนึ่ง โอเค โอเค ตรงนี้ ตรงนี้ ตอนนี้แหละ จุ๊บ แชะ สวยงาม ทุกคน บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ บ๊ายบาย